สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัญญาทาแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอังสุมาลีแดงมาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงตาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทองวรวรรณเจกุล
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิไลวรรณเรือนมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพการนัสปุ่มค่ะ
พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ ฐานที่3ปั้นขี้ดินหื้อเป๋นสตางค์ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องขั้นตอนการปั้นผางประทีปนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องเตรียมดินนะคะ โดยอย่างแรกเราจะซื้อดินลำละ 1,000 บาทนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะแช่ดินไว้ประมาณ 1 คืนนะคะ หลังจากนั้นก็นำดินไปโม่เพื่อให้ดินเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เราจะโม่2รอบนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะนำดินที่โม่แล้วไปใส่ถุงไว้เพื่อไม่ให้ดินมันแห้งนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ คือขั้นตอนการปั้นผางประทีปนะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องทำฐานให้เปียกก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็นำดินใส่ฐานปั้นนะคะ หลังจากนั้นก็นวดดินให้ตั้งเป็นเจดีย์ค่ะ ใช้นิ้วปั้นดินให้เป็นรูปทรงนะคะ ใช้ลูกกลิ้งพิมพ์ลายเพื่อให้เป็นลายดอกค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้หนวดกุ้งกัดเพื่อเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการปั้นค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ คือขั้นตอนการหยอดค่ะ อย่างแรกเราต้องเรียงผางประทีปนะคะ ซึ่ง1แผงเราจะเรียงได้ 101 อันนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ตีนกาค่ะ ก็นำเทียนหรือขี้ผึ้งไปต้มนะคะ เพื่อให้ละลายค่ะ แล้วก็จะนำเทียนที่ต้มแล้วไปใส่ในการต้มน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปหยอดใส่ประทีปเป็นเสร็จขั้นตอนเสร็จค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ